ที่เห็นนี้คือ สภาพของน้ำตก จปร รัชกาลที่ห้าท่านเคยเสด็จมาที่นี่ สมัยมาเปิดทางรถไฟสายอีสานแก่งคอย ก็เลยมาที่นี่ ที่นี่ลักษณะภูมิประเทศในอดีตนะจะเหมือนกับป่าหิมพานต์ ข้างบนนี่เลย น้ำเยอะ น้ำตกสวยมากดูการไหลของน้ำตก ไม่ค่อยมีใครถ่ายลงก็เลยมาตั้งใจมาถ่ายโดยเฉพาะ หน้าร้อนไม่มีน้ำหน้าฝนมีน้ำตอนนี้เดือนเก้า น้ำน่าจะดีที่สุดเต็มสมัยก่อนน้ำจะเต็มเลย เหมือนน้ำตกมาชูปิกชูแล้วจะมีนกอยู่ข้างล่างอ่ะ นกอยู่ข้างล่างถ้าเป็นอเมริกาใต้อ่ะจะเป็นประมาณนั้น นี่ มาหน้ามาเที่ยวมากน้ำตกจปรชื่อเป็นมงคลมากนี่นี่ ด้านบนนั้นเป็น ลักษณะคล้ายป่าหิมพานต์เป็นเมืองของเหล่าวิญญาณทั้งหลายมาอยู่กันด้านบนจะเป็นถ้ำพระโพธิสัตว์อีกเดินขึ้นไปหน่อยหนึ่ง เนี่ย วันนี้เจาะจงมาถ่ายโดยเฉพาะ เพราะมาครั้งก่อนเจอหน้าร้อนไม่มีน้ำ คราวนี้มีน้ำดูนักลักษณะน้ำเขาเนี่ย เนี่ย คล้ายๆพวกกินรีกินนอนมามา มาลงน้ำเห็นไหม นี่คือน้ำตกจปร อยู่ในประเทศไทยนี่แหละแต่คนไม่ค่อยจะมากันไม่ค่อยรู้ รู้ก็มาไม่ถึงบุญไม่พอไม่ได้มา วันนี้ ตั้งใจมาถ่ายให้ดูโดยเฉพาะ